เออ อะไรกันเอด้าโอ้ขับเรือแสลงเลยอ้าวทิ้งกูอีก หน้าประจำดูแลตัวเองนะลีออน แล้วเจอกัน เฮ้อโอ้โห อืมโอ้โห เฮ้อ
Women.
ผู้หญิงเนี่ยนะ
I hate to break it out to you, but Salazar's dead.
ฉันไม่แปลกใจเลยที่แกจะแฮกเข้ามาในระบบของฉัน
Yes, it seems that way.
ใช่แต่ฉันก็เก่งพอที่จะแฮกเข้ามาหา นาย
Sadler, why don't you give up and let Ashley go home?
ตอนนี้นายเป็นไง บ้างล่ะสารชาก็ตายไป แล้ว
Perhaps you are disillusioned overconfident,
ใช่แต่เจ้าหมอนั่นนะมันหมดประโยชน์ไปแล้วฉันมี คู่หูคนใหม่ของฉัน
just because you killed my small-time subordinate.
ที่จะ จัดการกับแกนะเจ้าหนูน้อย
Sadler,
และเวลางั้นเหรอ
you're small time. No.
<laughs> มีเวลาให้แกเพียงน้อยนิดเท่านั้น
Writhing like age approach, my friend.
รู้สึกว่าตัวอ่อนในร่างกายแกมันจะพัฒนาอยู่นะ อ่ะโอเคนะครับกลับมากับผม lafaello Hardcore Channel นะครับเมื่อกี้นี่พากไม่ทันเลยโอ้มาเร็วมากอยู่ดีๆนึกจะ cast ก็ไม่มีอะไรทำมานั่ง cast Resident 4นะครับหายกันไปนานเลยเกมนี้ นี่ครับไปมัวแต่นั่งเล่นเมกาแมนอ่ะ <laughs> อ่ะแป๊บนึงนะครับขอกินน้ำหน่อย ชื่นจอย ไออันที่จริงอ่ะเมกาแมน co-op อ่ะผม cast เพิ่มมาอีก5 part ด้วย แต่หายอ่ะผมแบบอัดยาวเลยชั่วโมงครึ่งอ่ะเล่นกับคุณเกนเดชาแล้วก็คุณบาคุปอนอ่ะแม่งไฟล์เสียคือหายไปเลยชั่วโมงครึ่งอ่ะโหโคตรเซ็งอ่ะเลยต้องมานั่งเล่น Resident 4เลยตอนนี้ว่างๆ เมื่อวานแม่งหูสาอัดจนเสร็จอ่ะ แต่ไฟล์เสีย เป็นอะไรที่สุดยอดมากอ่ะฮะ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้โหแบบนี้นี่เองครับไม่น่าล่ะถึงมีดีเลย เฮ้ย ชิ เฮ้ยต้องออกลงอีกแล้วหรือเนี่ย จำปุ่มไม่ได้เลยไม่เล่นซะนาน เอาไงตรงนี้ โอ้โหเดี๋ยวขอดูข้าวของก่อนครับเราเกมมันหายไปนานเลยเกมนี้จำไม่ได้เลยเล่นถึงไหนแล้ว แต่ว่าค่าของในตัวเราก็เยอะแฮะ <coughs> เก็บของก็โอ้โหตอนนี้คงจะงกกระสุนไม่ได้ละถึงเวลาใช้มันต้องใช้ครับ อุ้ยหัวขาดหัวขาดไปซะ ฮ่าฮ่า อู้ อ๋อ อ๋อฮะ นี่แน่ นอนหลับไปซะเอ้ยอะไรเสียงอะไรเมื่อกี้แบบได้ยินเสียงแกสินะ นอนหลับไปซะ ใครอยากเปรี้ยวต่อก็ลุกขึ้นมาเฮ้ย รู้มากรู้มาก รู้มากจริงๆเลยไม่ได้เลยเรื่องแบบนี้ เฮ้ยอะไรกันโอ้โหเล่นกลับบินเลย มาอยากจะเล่นแกบบินมินิกันหรืออะไรก็มาเลยโอ้โห เอื้อเอื้อ อยู่ตรงนี้ปลอดภัย อยากยิงก็ยิงไปฉันไม่เป็นไรอยู่แล้ว ไข่อ่อนไม่น่าเชื่อคุณเกณฑ์ไดชายออนพอดีครับสกายเดี๋ยวเราอาจจะมีการดึงเขาเข้ามาสนทนาด้วยกันนะครับ ไอ้หน้าอึดเฮ้ยยาโอ้โห มีปืนช็อตกันไหมวะยังมีอยู่ครับ กระสุน11นัดไม่รู้เหลืออยู่ในแม็กกี่นัดนะครับแต่ก็มากพอที่จะฆ่ามัน อือ อือ สู้มันสู้ครับสู้อ่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อแรงมันเยอะแฮะ ตู้เหมือนมันจะรวมของแล้ววันเนาะตอนนี้เตะไม่ได้เว้ยทำไมวะ ไอ้ยา แล้วเราจะเข้าไปยิงระยะเผาขนมันทำไมวะนั่นน่ะ โธ่ ยิงมันไม่ตายอ่ะเติมกระสุนก่อนนี่ ได้อะไรมาโอ้โหได้ทองมันต้อง 15,000 เนี่ยอย่างคุ้มอ่ะอะไร ทำไมยิงขามันไม่โดนอ่ะ นี่มันต้องอย่างนี้ เอ้ยทำไมพวกนี้มันดูเท่จังชุดมัน เอ้ยอะไรข้างหลังโอ้โหเป็นไงหลบได้เป็นไงเป็นไง คนหล่ออย่างเงี้ย เอาไงดีตรงนี้ น่าจะใช้ได้นะ กระสุนมีอยู่100 นัด เฮ้ยอะไรอะไร โอ้โห ไม่ได้ครับตรงนี้แล้วเจอ2ตัวปุ๊บเราจะใช้ทันทีครับ ลาก่อนไอ้น้อง <coughs> คนหัวล้าน อีหัวล้านแกจะสู้กับฉันเหรอ เฮ้ย โอ้โหรู้สึกไอ้พวกนี้ช่วงหลังออกมาเยอะเว้ย ไอ้อย่าโอ้โหจะบอกว่าอย่าเข้ามาใกล้ ไม่ได้การแล้วเราคงต้องใช้หนึ่งในสุดยอดอาวุธที่ร้ายกาจที่สุดของเรา เอ้ยเอ้ยไอ้หน้าไม้นั่นมันเล็งเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ศัตรูเยอะแยะเลยตรงนี้แต่ไม่เป็นไรครับ โอ้โห ยังไม่ตายเขายังไม่ตาย ไอ้เจ้าพวกนี้มัน โผล่เหมือนโผล่มาเรื่อยๆเลยเว้ยเดี๋ยวก่อนหนึ่งตัวก่อนนอนหลับไปซะ นอนหลับปะโอ้โห เดี๋ยวโดนแน่ อ้าวกระสุนหมดอีกเวนตะไลเลยเอ้ย ไม่เป็นไร ยังมีหนึ่งในสุดยอดอาวุธที่ร้ายกาจที่สุดอยู่ ปากเข้าไปกลาง ใจกลางสมองมัน เฮ้ยอย่าเล็งนานอย่าเล็งนานมันไม่ดี มาทางนี้แทนครับ หัวขาด อ้าวยังเหลือใครอีกที่อยากจะลองของ มีพันผ้าไปบนหัวด้วยครับแสดงว่าถ้าเปิดออกมาหัวล้าน น่าจะหมดแล้วล่ะมั้งค่ายเนี่ยเดี๋ยวเราสำรวจ เราต้องสำรวจแถวนี้กันนิดนึงครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจอ่ะอ๋อ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะเนี่ยตรงนี้ มาขึ้นมาตรงนี้ว่าไง โอ้โหอะไรอ่ะ โหกระสุนปืนแมกนัมต้อง3นัดน่ะอันนี้นี่ อะไร อะไรวะ มันคืออะไรวะ ไม่เข้าใจเว้ยเดี๋ยวก่อน มันน่าจะมีวิธีเล่นอะไรสักอย่างเดแถวนี้ อะไร ยิงได้ด้วยเว้ย ยังไงวะไม่ได้ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวว่าเราต้องไปฝั่งนู้นก่อน ใช่ต้องไปฝั่งนู้นก่อนแน่นอนผมมั่นใจตรงนี้ อาเชีย เรามาถึงแล้วตรงนี้ ข้างในมีอะไรน่าสนใจบ้าง เฮ้ยทำอะไรไม่ได้เลยหรือไงวะเนี่ยไม่มีทางขึ้นด้วยเว้ย แล้วเนี่ยทางขึ้นเรามาสำรวจดูตรงนี้ดูครับว่ามันคืออะไร เหมือนกันวะ มันได้ทำอะไรวะเฮ้ยหรือว่าเรากดสวิตช์ตรงที่มีแสงนั่น ชี้หน้าชี้หน้าชี้หน้าเหรอ นอนหลับไปซะ แล้วมันเข้าไปหลบอยู่ในนั้นทำไมวันนั้นน่ะเอ้ย เนี่ยต้องสำรวจแถวนี้แน่ผมมั่นใจอุ้ย อะไร โหดังจิ้วเลยเมื่อกี้นี้อะไร รู้แล้ว นี่โดนเป็นไรไหมเนี่ยแต่ไม่เอาครับเราไม่เสี่ยง เรายังไม่อยากไปสบายครับตอนนี้เราต้องไปช่วยเหลือแอชลีย์ของเราก่อน นะครับ นะครับนะฮอฟ นี่ตรงนี้ โอ้เยี่ยม นี่มันคือเลเซอร์อะไรกันเป็นแค่แสงหรือว่าสามารถตัดเนื้อได้ เราไม่อยากเสี่ยงครับถึงแม้จะอยากรู้มากก็ตาม ขึ้นมาแล้ว ยังไงตรงนี้ มาเหมือนเดิมสินะแต่ครั้งนี้มาไว้ตรงนี้ โอ้โหเสียงดังจี๊ดนี่มันสุดยอดจริงๆไปกันครับตรงนี้ลงไปข้างล่างโอ้โห ไป วิ่งไปลีออนเอสเคนเนดีของเรา ความหวังอยู่ที่นายแล้ว เนอะเจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ สถานที่ที่ไม่น่าไว้วางใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ เอ้ย แล้วพอดีอยู่ข้างบนล่ะต้องฆ่ามันครับโอ้โหไม่เห็น นี่ยิงหัวนี่ร่วงลงมาเลยเนี่ย โอ้โหสมุนไพรเงิน อยากได้สมุนไพรมากเลยช่วงนี้ขาดแคลน ช่วงนี้ขาดแคลนอยู่ครับ เอ้ยแก <laughs> อะไรเมื่อกี้นี้ อือหือ นอนหลับไปซะหลับไปแซ่ อืม เอ้ยเป็นไง โอ้โห อะไรเนี่ย ท่าทางนี้จะ อุ้ย มีตัวอ่อนมีตัวอ่อนเหรอ ช่วงหลังนี่ออกบ่อยแน่ตัวอ่อนเนี่ย น้องหลับไปซะ drop อะไรบ้างเนี่ยสาค่าโหไม่ drop อะไรเลยใจร้ายจัง ใจร้ายจังเลยในแคปตรงนี้ เดี๋ยวกะว่าว่างๆจะไปนั่งเล่น Dead Space ต่อเนี่ย ตอนนี้เรามาจัดการ Resident 4 ก่อนครับ ไม่ใช่ว่าไอเกมที่เล่นค้างไว้เกมละหนึ่ง part ไอ DMC อะไรพวกเนี้ยไม่แคร์นะ แต่ว่าให้จบทีละโปรเจกต์ครับ ต่อหลาย part เดี๋ยวมันจะเล่นไม่หมดครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับตรงนี้ เผื่อเดี๋ยวเล่นๆอยู่เอ้ยเปลี่ยนมาเล่นเกมนี้เล่นๆอยู่เปลี่ยนมาเล่นเกมนี้ปุ๊บไปเดี๋ยวแม่ง save หายปุ๊บอ้าวเวรเลยนั่งเล่นใหม่ยาวเลยไม่ได้ครับ มันต้องอย่างเดี๋ยวเล่นเกมนี้เสร็จใช่ไหมล่ะก็คือจบไปเกมหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปต่อเกมอื่น มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทุกวันนี้นี่ก็ พยายาม เล่นพวกเกมจำพวกไอเนี่ย เกมเบาๆอ่ะ พวก Rockman อะไรพวกเฮือ Rockman Famicom อะไรพวกนี้อ่ะมาเล่นเกมพวกนี้แล้ว มันอัดแล้วมันไอ้นี่อ่ะ ขนาดเกมมันน้อยไง แล้วมันอัพเร็วไงใช่ไหมล่ะมันก็โอเคอ่ะแถมเล่นสนุกสนุกด้วย ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ เกมพวกนั้นน่ะ มีไอเกมเนี่ยมีอยู่ part หนึ่ง part ไหนไม่รู้อ่ะเป็นกิ๊กเลยกว่าจะอัพเสร็จโอ้โห แบบปล่อยทิ้งไว้เลยอะครับ แล้วก็ไปนั่งทำนู่นทำนี่อะ เอ้ยหัวถึก ก็จะเรียนให้ผู้ชมทุกท่านทราบหน้าที่นี้นะครับ ว่าทำไมถึง cast เกม แบบเกมง่ายๆช่วงหลัง นี่เป็นที่มานะครับ โอ้ โหยแขนไม่ขาดเว้ย มันต้องแขนขาดอุ้ยโอ้โห เล่นทีเผลอเล่นทีเผลอ เล่นทีเผลอตอนกำลังบรรยาย โดนหน้ากะ นอนหลับไปซะ อะไรอีกเมื่อกี้ร้องหูใครร้อง ใครมันปาระเบิดวะ เอื้อ นี่น่าเชื่อระเบิดคืนสนอง ไปตรงนี้ เฮ้ยอะไรเสียงอะไร